วันนี้นิยายสั้นเรื่องรปภ.กับคุณนายครับ หนุ่มคนหนึ่งเขาชื่อพงษ์ อายุก็ประมาณ35ปีนะครับ ชื่อเล่นก็น่าจะประมาณสุรพงษ์นี่มั้ง <laughs> ไม่ใช่สรพงษ์มั้งสุรพงษ์นี่แหละ ก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีนะครับ ก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีส่วนใหญ่ก็ทำงานโรงงาน พอทำไปทำมาก็เกิดความเบื่อกรุงเทพ อยากกลับ อีสานบ้านเฮ้าไหมพูดแล้ว อยากกลับบ้านเกิดเมืองนอน เพิ่นก็เลยล่าออกจากงานจากกรุงเทพ มาอยู่บ้านจะได้ใกล้พ่อใกล้แม่ ใกล้ญาติใกล้พี่น้องแล้วเป็นบ่าวครับอายุ30กว่าปีนี่แหละ เป็นบ่าวไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีตั้งแต่เรียนจบ ประมาณสักชั้นม.6 นี่แหละ ก็ไปทำงานเป็น พนักงานโรงงานนะครับ อยู่กรุงเทพหลายปี เก็บเงินกับอะไรจักเทีย ก็เลยเบื่อกรุงเทพก็เลยกลับมาอยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน หลายเดือนอยู่ดิ เอามันสะใจไปเลยนอนนอนให้มันเต็มอิ่มไปเลย <laughs> เบื่องานโรงงานเบื่อกรุงเทพ เก็บเงินบ่ได้ก็เลยว่า ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ให้มันเบื่อซะก่อน ให้มันมีความรู้สึกอยากทำงานซะก่อนแล้วค่อยจะหางานทำ อยู่ที่บ้านจะได้ใกล้พ่อใกล้แม่ใกล้พี่ใกล้น้อง พอ นอนอยู่ที่บ้านของตัวเองได้ประมาณเท่าไหร่นะ บ้านเกิดเมืองนอนสักหลายเดือนอยู่นะ 3-4 เดือนนู่นแหละ ก็เริ่มจะเซ็งแล้วล่ะอยากจะทำงานละ คนน้อยนอนหลายๆกับเบื่อได้พี่น้อง แล้วทีนี้นาดานี่เป็นน้องแม่ ของพงนี่แหละ เห็นพงนอนหลายกันเลยว่า พงเอ้ยพงเอ้ย นาดาเป็นไม่ยิ่งได้นาดามันเป็นไส้พงเอ้ยพงไม่เบื่อบ้างหรือยังไงพงนอนอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนมาไหนโอ้ยผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะสันว่า เอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวนะจะไปฝากงานให้ ตำแหน่งอะไรล่ะนะรปภ.เงินเดือนดีนะสัน ประกอบกับพงก็ อาจจะเซ็งแล้วครับมานอนอยู่ที่บ้านหลายเดือนแล้วน้ามาชวนไปทำงานด้วย น้าบอกว่าเงินเดือนดีรายได้ดีเจ้านายก็ใจดีก็เลย เอางี้ก็แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปกับน้านะครับ เวลาน้าไปทำงานน้านั่งรถโดยสารรถบัสรถเมล์หรือน้าไปยังไงน้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ นานี่ไปเป็นแม่บ้าน ก็บริสอละเอียดคักว่า มันเป็นบริษัทหรือมันเป็นห้างร้านหรือมันเป็นบ้านผู้ใดก็บริสอคักว่าแต่อาชีพรปภ. เงินเดือนดีก็เลยไปกับนา คุยกันวันนี้ แล้วก็นัดกันมื้ออื่นก็เลยไป หน้าขี่มอเตอร์ไซค์ออกทางหน้า พงกะขี่มอเตอร์ไซค์ตามก้นไป พอไปถึงบ้านหลังหนึ่งปุ้ยบ้านหลังบักใหญ่สองสั้นครับ รั้วรอบขอบชิด มีสระว่ายน้ำบักย้อยเอาไว้เป็นที่ออกกำลังกาย ที่ก็จะ 2-3 ไร่ผู้แล้วเนาะ มีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งสระเลี้ยงปลา มีทั้งสวนหย่อมมีหอดน้ำตกมีสุยาง รถก็มีตั้งหลายคันไหม บ้านหลังใหญ่ แต่ว่าอยู่คนเดียวครับผู้ใดคุณนาย <laughs> คุณนายแกชื่อ คุณนายมีคนสวย คุณนายมีแล้วก็เสียอยู่ประมาณจะ ไม่เกิน35หรอก ไม่เกิน35ปีอุ้ยหน้าตาเนี่ยสวยสวยครับพี่น้อง สวยโพดสวยโพระดับคุณนายเนาะ35ปี36 24 36สูงประมาณ170ซ้ำไหนความสวย อีซ้ำแพนเค้กพูดแล้วรู้จักแพนเค้กวะ <laughs> ประมาณแล้วความสวย อายุก็ประมาณแพนเค้กนี่แหละ35 36 37ไม่เกินนี่หรอก ก็ประมาณนี้แหละคนประมาณนี้ ถามว่ามีผัวบอ อดีตเคยมีผัวครับ ผัวเป็นระดับผู้กำกับ เป็นตำรวจ ระดับพันตำรวจเอก พอดีผัวแกประสบอุบัติเหตุ ขับรถไปชนต้นไม้ ตายผัวเพิ่น ผู้กำกับตายผู้กำกับหนุ่ม ผู้กำกับก็สิ40กว่าแหละครับพี่น้อง เราตาย พอตายก็เลยทิ้ง มรดก เงินทองทรัพย์สินเงินทองคุณนายเมก็เลยบุ้ย จดทะเบียนสมรส ถึงไม่มีลูกมีเต้าด้วยกันนะครับแต่ว่าทรัพย์สมบัติ ก็ตกมาเป็นของเมียนะครับ ได้บ้านหลังใหญ่ ได้รถหรู ได้ที่ไร่ที่นาที่สวนแก้วแหวนเงินทองได้หมดบัญชี เงินฝากในธนาคารโอ้ก็หลายเติบ กินซาดนี่ก็บ่มีเหมือนหรอกคุณนายมี แล้วพงนี้ก็ไปกับนาดานะครับไปหาคุณนายมี คุณนายมีก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับ เพราะว่า ก็ไว้ใจนาดาซึ่งเป็นแม่บ้าน ตั้งแต่ตอนที่ผู้กำกับยังมีชีวิตอยู่ คือไว้ใจ คือรปภ.คนเก่าเขาออก ก็เลยนี่แหละต้องการหารปภ.คนใหม่ พอบ้านหลังใหญ่จะต้องมีรปภ.แต่รปภ.นี้คุณนายมีบอกว่าให้เฝ้าเฉพาะตอนกลางคืนก็พอมันเปี่ยววิเวกวังเวียงหัวเหว เพราะกลางคืนนี่เสียวแต่กลางวันไม่เป็นไรผู้คนก็พลุกพล่านไปมาก็ไม่น่ากลัว แต่กลางคืนนี้ขอมีรปภ.เฝ้าบ้านหน่อยก็ดีนะครับรักษาความปลอดภัย คือก็ให้อยู่ประมาณสัก6 โมงเย็น ไปจนถึง6 โมงเช้านะครับ เงินเดือนกะผู้แล้ว คุณนายใจดีให้ 17,000 อยู่ คุยกันเรียบร้อย 17,000 คุณนายก็เลยถามว่า พงจ๋าคุณนายว่าหวานเลยคุณนาย พงจ๋าพรุ่งนี้มาเริ่มทำงานนะจ๊ะ วันนี้ให้กลับไปพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาทำงานเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พงก็ว่าครับคุณนาย พงไปพร้อม หน้าดา แต่หน้าดาบ้อนได้กลับหน้าดาก็ต้องทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้าน ทำความสะอาด คือหน้าดานี่ก็เป็นแม่บ้านนะครับ อยู่มาหลายปีแล้ว ทีนี้เมื่อก่อนก็มีรปภ.คนหนึ่งแต่รปภ.เขาออกไปแล้วรปภ.ก็เลยขาด พอวันต่อมาพงก็มาทำงานเป็นวันแรกครับ ก็มีหน้าที่นี่แล้วเฝ้าประตูตู้ยาม หน้าบ้านเพิ่นก็สิมีตู้รปภ.ก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ฝนตกก็นั่งอยู่ตู้แล้วครับพี่น้อง แดดออกอะโอ้ทำงานกลางคืนบ่พอแดด <laughs> ฝนตกหนาวโดยเฉพาะช่วงนี้หนาวก็นั่งอยู่งั้นนั่งอยู่ตู้เพราะเป็นรปภ.นะครับ แล้วถึงเวลาก็จะออกตรวจหน้าที่ของรปภ.นี่ ก็จะมีกำหนด ออกตรวจเดินรอบบ้าน ว่ากี่ชั่วโมงเดินรอบส่องไฟสาย ส่องไปวันเตะกบเตะเขียดเด็กก็ส่องไปเรื่อยๆส่องไป ส่องว่ามีโจรผู้ร้ายไหมมีอะไรมันผิดปกติภายในบ้านคุณนายไหม คือหลังจาก มาอยู่ได้ครึ่งเดือน แต่ว่าหมอนี่มันก็ขี้อายเด้ไอ้พงนี่มันก็บ่ถามคุณนายหรอก มันบ่ส่วนรวดถามมัน ของขนเยอะไหมมันก็บ่ได้ว่าเด้ <laughs> มันบ่คือซุ่ม อันอย่างละซุ่มฐานเกณฑ์เด้ คุณนาย ของขนเยอะไหม โอ้ยอันนั้นคุณนายกับบ่รู้จักสิตอบแล้วพอปลาหลอมปลาแหลมนี่แหละเพราะมันยอมมันยำนี่แหละ <laughs> โอ้ยคุณนายภาคกลางเนาะ เขาถามว่า ข้าวของที่จะขนจากรถนั่นมีเยอะไหม แต่คุณนายไปเข้าใจผิดว่าขนเพชรน่ะมันดกไหม มันยาวหรือมันสั้นหรือมีมากมีน้อยเพิ่นก็เลยยิ้มยิ้ม เพราะปลาหลอมปลาแหลมนี่ล่ะค่ะเอ้ยเพราะมันยอมมันยำนี่ล่ะค่ะ แต่ไอ้พงมันนิสัยดีนะที่พูดนี่มันไม่เคยถามคุณนายเลยมันเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว มันก็สังเกตคุณนายมีนี่ มือใดมือใดกับมานั่งอยู่ตะสะน้ำ ตอนเย็นๆนี่เปิด บางมือก็เปิดสปอตไลท์ บางมือก็ ไฟพอพุ่มพูก็แล้วแต่อารมณ์คุณนายหรอก บางคืนก็เปิดน้ำตกบางคืนก็บ่เปิด คุณนายก็จะชอบมานั่งทานข้าวเย็นคนเดียวไง หรือไม่แล้วก็สิจิบของเราไปตามเรื่องตามเล่าแล้วครับ คุณนายชอบจิบไวน์ ก็จะจิบไวน์ทานข้าวเย็น แกก็นั่งบางทีก็เหมือนลักษณะคนนั่งเหม่อลอยพี่น้อง เห็นพระจันทร์วันเพ็ญอย่างเสีย แล้วก็สินางเบิ้งพระจันทร์จิบไวน์ไปโอ้ย สายตาละห้อย เหมือนกับคนมีความทุกข์ เหมือนกับคิดถึงใครบางคนอยู่ เหมือนกับแกมีเรื่องกลุ้มใจเหมือนกับแก อยู่โลกนี้คนเดียวคล้ายๆกับ คนไม่มีความสุขในชีวิต ทั้งที่ทรัพย์สมบัติเงินทองบ้านก็ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าอยู่คนเดียวไงพี่น้องเพราะว่าผู้กำกับ ประสบอุบัติเหตุตายไปยังไม่นานนะครับ เล่ากับสิคิดฮอดผัวเล่าครับพี่น้อง ก็อาศัยวายแล้วครับจิบ จิบก็จิบผู้เดียว แต่เล่ากับบอกใครเว้ากับไอ้พงหรอก แล้วก็จิบของเราไปเบิ้งพระจันทร์ไป หรือมี iPad คือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เสียแล้วก็สิเคลียร์เหรียญของเราไป เคลียร์ iPad <laughs> บ่ได้เคลียร์อย่างอื่นดิเคลียร์ iPad ดูช่องนู้นช่องนี้ของป้าแกก็จะดูของแกไปจิบไวน์ไป แล้วแกก็ไม่ค่อยพูดหรอกคุณนาย ไอ้พงมันก็อยู่พูดแล้วมันก็อยู่ตู้หน้าบ้านไปเลยพง ทีนี้ช่วงที่ไอ้พงมันออกตรวจไงมันก็เป็นช่วง เป็นชั่วโมงที่มันออกตรวจมันก็ส่องไฟฉายไปเลย ส่องไปส่องไป ป๊าดมันส่องไปเจอเรือนร่างของ คุณนายมี่ ใส่ชุดว่ายน้ำ ประมาณสัก 2-3 ทุ่มนี่แหละมันออกตรวจไง ส่องไป ขาวจั๊ว แบบชนิดแบบปุ้ยพี่น้องเลย ทั้งที่ไม่ได้ถอดหมดนะใส่ชุด ว่ายน้ำครับคนสวยนะพี่น้อง <laughs> สิบ่สวยยังไงแพนเค้กพี่น้องขึ้นเอาลองหลับตาด้วย เอาแพนเค้กใส่ชุดว่ายน้ำสวยไหมปืนแลแพนเค้กแพนเค้กสวยไหม ประมาณนั้นแหละความสวยคุณนายประมาณแพนเค้กเรานี่แหละ ใส่ชุดว่ายน้ำแต่ไม่ค่อยว่ายน้ำหรอกครับ ส่วนใหญ่แกก็จะนอนลักษณะนอนที่นอนเงี้ยแล้วแกก็นอนจิบไวน์ไป จิบไวน์ไป หมอนี่มันก็ไปตรวจตามปกติล่ะแต่ว่าไฟฉายมันก็ไปส่องถือขาขาวพลันโอ้ย ขาวเป็นหยวกกล้วยพี่น้องเอ้ยพี่น้องหูจักหยวกกล้วยบ่ มันก็ผ่านไปคุณนายก็ไม่ถามมันนะ มันก็ไม่กล้าถามคุณนาย ก็เป็นอยู่อย่างนี้อุ้ยนานนะพี่น้องนานครับมันมีหน้าที่ตรวจก็ตรวจไป คุณนายมีหน้าที่นอนอยู่ข้างสระน้ำก็นอนไปจิบไวน์ก็จิบไป ไอ้นี้ก็ปากหนักจะถามคุณนายสักคำว่า เหนื่อยไหมคนดีก็ไม่พูด <laughs> หรือคุณนาย ของขนเยอะไหมก็ไม่พูดอะไรมันก็บ่เบานี่มันก็ส่องไฟฉายมันไปเรื่อย มีอยู่วันหนึ่ง โอ้อยู่โดนเติบแล้วอยู่ได้ มันเป็นเดือนสองเดือนที่ได้รับเงินเดือนแล้วนี่เดือนที่สองแล้วนี่ไอ้พวกมันอยู่กับคุณนายนี่ คุณนายกับบ่เว้ามันกับบ่เว้า ต่างฝ่ายต่างไม่พูดนะครับก็อยู่งั้นแหละทำหน้าที่ของใครของมันไป <laughs> มีอยู่คืนหนึ่ง คุณนายจิบไวน์เยอะไปหน่อย เมา กะสิเมาจ้ะ ไอ้พวกมันก็ออกตรวจเนาะไอ้พวกมันก็ส่องไฟฉายไปส่องไฟฉายไป ขณะที่คุณนายลุกขึ้น คุณนายแบบคล้ายๆสีลุ่มไหม ตาลายเมาไว้ หรือว่า สีออยไอ้พงบ่ <laughs> อันนี้ไม่ทราบ อันนี้ต้องไปถามคุณนายเอง ว่าคุณนายเมนี่จะอ่อยไอ้พงหรือคุณนายจิบไวน์แล้ว มันจะล้มจริงๆไอ้พงก็เลยเข้าไปส่วนในขณะที่มันส่องไฟฉายไหมพี่น้องมองเห็นภาพไหมครับ แต่ที่นี่ไม่มีภาพนะเห็นแต่ภาพพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ส่องไฟฉายไป คุณนายก็ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนเดิมแหละจิบไวน์เหมือนเดิม แล้วคุณนายจะล้ม ไอ้พงก็เลยเข้าไป ส่วนเอาประคองแล้วก็นางลงหมองเกา ขอบใจจ้าพงขอบใจ ถ้าพง รับเมไม่ทันนี่ เมคงจะเจ็บหนักอยู่นะ วันนี้เมเมา เพิ่นก็บอกว่าคุณนายอย่างนี้เพิ่นก็ว่ามีเพราะด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันไง แต่คุณนายก็สิประมาณ35หมอนี่ก็สิประมาณ35นี่แหละประมาณสูสีกันละกับ30กว่า นะประมาณนี้แหละ คุณนายก็บอกว่าโอ้ยคุณนายอย่างโน้นคุณนายอย่างนี้เพิ่นก็บอกว่าแท่นโตเพิ่นก็ว่า เมจิบไวน์เยอะไปหน่อย เมก็เลยรู้สึกมึนๆรู้สึกมึนๆพวกมันก็ คุณนาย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 ครับครับครับคุณนาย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 โอ้เบิ้งปากคุณนาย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  ขณะที่มันประคองคุณนายไง กินหอมหอมพี่น้อง กินไหม กินยังหอม เหมือนเราอัน ท่าแป้งเบอร์ตองบ่หรือยังไง หรือใส่น้ำหอมเบอร์ตอง <laughs> กินคุณนายกินสาบสาวไหมโอ้ย เตะดังไอ้พงไหมพี่น้องเอ้ย บอลกินไหวเด้ กินลักษณะมันเป็นกลิ่น ที่มันหอมแล้วมัน เข้าไปลึกในหัวจิตหัวใจเพิ่น พี่น้องเข้าใจปะ <laughs> เข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจเลยกลิ่นไหมกลิ่นดีไหม กลิ่นเนื้อตัวของผู้หญิงไง กินสาบสาวกับว่าเดี๋ยวมันหอมเลยพี่น้อง พี่น้องเข้าใจปะ ใส่ชุดว่ายน้ำไหมขาวพลอนโอ้ยขาวเป็นหยวกกล้วยพี่น้องเอ้ย ไผกับไผเนาะได้ประคองคุณนาย นางลง ขอบใจนะพง ขอบใจนะพงถ้าไม่ได้พงเนี่ย คุณนายอาจจะเจ็บหนักก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกครับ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 คุณนี่ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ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 มันสั่นเด้ มันเห็นคนงามบ่ได้มันสั่นเด้พงก็ได้โอ้ยมันสิสั่นสู่หรือสั่นหนีก็บ่ฮู้แล้วนี่ พอหลังจากเอาคุณนายนั่งแล้ว มันก็มีรปภ.มันก็มียาดมยามองเนาะมันก็พกติดตัวอยู่แล้วล่ะมันก็เลยเอายาดมให้คุณนายดม ดีดีดีขึ้นหรือยังครับคุณนายครับ เขายังชั่วแล้ว เขายังชั่วแล้ว แต่ก็ยังไม่ 100% หรอกคุณนายว่า นั่งเป็นเพื่อน เมย์ก่อนก็ได้นะ เกิด มี มึนอีก ก็จะได้ช่วยทันว่าสั่น ครับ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 ผมครับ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 บุญแล้วไอ้พง ก็เลยนั่ง คุยกันนี่ปะเนี่ย คุยสาทุกข์สุขดิบ คุยเรื่องนู้นคุยเรื่องนี้ ในที่สุด คุณนายก็เลยเล่า ให้ฟังทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ คือ ผู้กำกับ ท่านประสบอุบัติเหตุ ขับรถชนต้นไม้เสียชีวิต เมย์ก็เลยอยู่คนเดียวมาหลายเดือน อยากจะลืมนะ แต่มันก็ลืมไม่ได้ เพราะรัก แฟนคนนี้มากหมายความมักผัวที่ตายไปหลายความหมาย ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลย ต้องจิบไวน์ทุกวันทุกวัน แล้ววันนี้ มันเป็นวัน birthday ของ ท่านผู้กำกับด้วยเป็นวันเกิดวันตายเนี่ย เป็นวันเกิดของผู้กำกับ ทุกๆปีเนี่ยผู้กำกับก็จะมานั่ง กินไวน์เป็นเพื่อนเมย์อยู่นี่แหละ แล้วเมย์ก็จะ กินไวน์เป็นเพื่อนผู้กำกับ ถึงไม่ใช่วันเกิด หรือวันหยุด ที่ไม่ได้ไปไหนสองเราก็จะอยู่ที่ข้างสระน้ำแห่งนี้แหละ แล้วทุกๆวันนี้เหมือนกับผู้กำกับมานั่งอยู่ข้างๆเมย์ เมย์ก็จะมานั่งรอผู้กำกับอยู่งี้แทบจะทุกคืน โดยเฉพาะวันสำคัญอย่างวันวาเลนไทน์ วันปีใหม่ วันสงกรานต์ หรือแม้แต่วัน birthday ของใคร เมย์ก็จะมานั่ง รอผู้กำกับอยู่บริเวณตรงนี้แหละ ป๊าดพี่น้องได้ฟังแล้วพี่น้องเป็นไดป๊าดตะลุตนเนาะ เป็นตะลุตน ผัวเราตาย เป็นไม้สาว เป็นคุณนาย แต่ว่าผัวบ่มีแล้ว จิบไว้ผู้เดียว ถึงจะมีเงินร้อยล้านพันล้านยังไงพี่น้องครับ แต่ถ้ามันอยู่คนเดียวมันก็เหงานะพี่น้องบางทีความเหงานี่มันก็ ทำให้รู้สึกว่ามันวังเวงมันวิเวกโหวเหวมัน ใครเคยอยู่คนเดียวไหมครับที่แบบ เหมือนไร้ญาติขาดมิตร เหมือนอยู่โลก ใบนี้คนเดียวอย่างเงี้ยพี่น้องเคยมีไหมอาการแบบนี้ หรือมันขาดอะไรไปสักอย่าง ไม่เกี่ยวกับขาดให้หายเรื่องเสียงนะ <laughs> ถ้ามันขาดก็ไป YouTube สิไป YouTube ไปเลยไป YouTube <laughs> ถ้ามันขาดไป YouTube ปกตินะครับ นิทานกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มแล้วเนี่ย <laughs> นิยายมันใกล้แล้วนี่ เหงาเหลือเกินครับ คุยกันไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไป แล้วคุณนายทำไมไม่โอ้ยบักพงนี่ก็ได้ <laughs> แล้วคุณนายไม่หาใครสักคนมาเป็นเพื่อนละครับ ปกติไอ้พงนี่มันไม่ใช่คนพูดติดอ่างนะครับ แต่ไปนั่งใกล้คุณนายแล้วคุณนายสวยสวย คนยังมาขาวกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยขาว ใส่ชุดว่ายน้ำแม่ พี่แล้ว ยังพี่แล้วสวด <laughs> รู้จักสวดป่ะพี่น้อง นอนหงายเจ็บเบิบอยู่ สวดครับพี่น้องโอ้ย บักพงมันก็ขึ้นหนักบักพง คุณนายพูดแล้ว พง ดื่มเป็นไหมล่ะ ผมกินแต่เหล้าขาวเป็นครับ วาย ผมไม่เคยดื่มครับ ผมไม่เคยดื่มครับ เอางี้ เดี๋ยวเมย์จะสอนให้นะ จับแก้วแบบนี้นะ จิบอย่างนี้นะเวลากินไวน์ เวลาลินต้องลินแบบนี้ชงแบบนี้ ก็จับไม่จับมือสอนไอ้พงเด้ มันไม่เหมือนกินเหล้าขาวนะเวลากินไวน์มันต้องอย่างนี้อย่างนี้รสชาติมันจะออกมาอย่างนี้ไวน์ยี่ห้อนี้มาจากประเทศนี้ ไวน์แดงต้องกินกับอะไรไวน์ขาวต้องกินกับอะไรก็คุยกันไปไอ้พงกับ เริ่มที่จะไม่ประมาท เพราะว่าไอ้พงมันก็จิบไวน์เข้าไป มันก็รสชาติใช้ได้นะ คุณนาย <laughs> มันก็รสชาติใช้ได้นะคุณนาย ขวดนี้แพงไหมครับคุณนาย อ๋อขวดนี้ ผู้กำกับ แกซื้อเอาไว้ประมาณ10,000 กว่าบาทแหละ จริงๆแล้วมันมีหลายยี่ห้ออยู่ที่ห้องเก็บของ หลายยี่ห้อ เดี๋ยวแต่บางวันว่าจะกินยี่ห้อไหน ไวน์ประเทศไหน แล้วกินกับอะไร วันนี้ก็กินกันไปกินกันมาโอ้ยปกติคนได้แล้วก็กิน ว่าด่าเกิน ขวดหนึ่งแล้วก็เมาแล้วปกติ แต่วันนี้ ไวน์หมดไป4 ขวด5 ขวดถูกไหม ป๊าดรอปภจังไดลืมตู้เจ้าของ <laughs> ตั้งแต่เดินมาตรวจมาอยู่สระว่ายน้ำเลยครับพี่น้อง บ่ย่อมไปตู้หน้าบ้านเลยพี่น้อง ทีนี้ ต่างฝ่ายต่างเมาพี่น้องเอ้ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ และไอ้พงนี้มันไม่ใช่คนขี้เหร่นะครับ ความหล่อเว้ยสัมพยายสัมฤทธิ์ไปแล้วเว้ยประมาณนี้ความหล่อประมาณนี้ <laughs> ใครจะอดใจไหวถ้าหล่อปานนี้ <laughs> เอาเป็นว่าความหล่อเหมือนพระเอก ช่องดังๆก็แล้วกัน ในเมื่อนางเอกเราสวยมันแพนเค้ก พระเอกเราก็ต้องหล่อเหมือนพระเอกช่อง7ช่อง3ช่องวันเพื่อความหล่อ มันหล่ออยู่แล้วครับไอ้พงเนี่ยมันหล่อ แล้วมันก็นิสัยดีด้วยนะมันพูดดีปกติเป็นคนพูดเพราะ แต่มันประหม่า พอมันเจอคนสวยแล้วมันสั่นไง แต่พอได้พูดกันไปมาหยอกล้อกัน คนเราก็เริ่มสนิทกันบวกกับ ฟาดไวน์ไป 4-5 ขวดครับ ในที่สุด พี่น้องเอ้ย อะไรเกิดขึ้นครับระหว่างคุณนายกับรปภ.เอกสอนกันช่วงไหว้มือกับไขว้กันอย่างนี้งี้ จิบกันไปจิบกันมาอยู่อย่างนี้ บางทีก็หมดแก้วเลยพงหมดแก้วเลย มันไม่เมาหรอก เมาไม่เป็นไรหรอก ตื่นสายๆแล้วกลับตอนไหนก็ได้ฉันไม่ว่าหรอกพูดแล้วเมียไม่ว่าหรอกมันก็ได้ใจแล้วบักพงก็ได้ ล่องเบิ้งเสร็จแล้วเนาะ กินไปกินมาเบิด 4-5 ขวด หลังจากฤทธิ์ไวน์ออกโอ้ยคุณนายครับ คุณนายเล่ากะ ยังวาครับ อะไรที่มันเคยแล้วมันไม่ได้กินมานานครับตั้งแต่ ผู้กำกับเสียชีวิตไปก็นานก็อยู่คนเดียว ความอะไร ความมีแหงบางทีมันก็ไม่เคยปราณีคนครับพี่น้อง เจ้าสิว่าเจ้าเก่งสำเร็จผมบ่เสียครับ ใครสิว่าโอ้ยฉันนี่แหละเป็นคนรักนวลสงวนตัวฉันนี่แหละ ไม่มีใครได้เห็นขาอ่อนฉันหรอก ฉันเป็นคุณนาย แล้วบรรยากาศช่วงนั้น เบิงอากาศครับอากาศเย็นๆลมว่อยๆเป็นตาเสียตัวเขาอย่างนี้ตัว บวกกับฤทธิ์ไวน์ที่มันขึ้น บวกกับที่ ไม่ได้กินมานานครับเอียงล่ะ นั่นละคือบ่ได้จุอามาโดนครับ ทีแรกก็เป็นการนี่แหละจับแข้งจับขาจับจูบลูบคำจกแงกันสักพัก ก็บรรเลงเพลงรัก จากช้าๆเนิบๆก็ถี่ขึ้นไปตามจังหวะเสียงเพลง ด้วยลีลาอันเร่าร้อน ทั้งสองคน หลังจากนั้นเพลงรักก็สงบลง พอสงบไปสักพักเพลงรักที่สอง เพลงที่สองก็มีอีกพี่น้อง คืนนั้นรู้สึกว่าจะ 2-3 เพลงชนะ บรรเลงเพลงรัก จนซอดแจ้งจางป่าง จนได้ร้องเพลงล่ากัน จูบมัดจำพอเลยพี่น้องต่างวิงวอนอ้อนรักพรอดพรำบุเรีย เพลงนี้มาบ่อย ในที่สุด ก็ได้เสียกันเป็นเมียผัวกันนะครับระหว่างรปภ.กับคุณนาย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็ได้ขยับ เลื่อนขั้น ไปเป็นแฟนไปเป็นสามีของคุณนายมี เพราะคุณนายมีหลังจากผู้กำกับ เสียชีวิตไปคุณนายเมย์ก็ไม่เคยสนใจใครเลย ทั้งที่ก็มีคนมาจีบแต่คุณนาย เมย์ก็ไม่ชอบใครไม่รักใครแต่ทำไม มาเจอกับรปภ.พงหนุ่มพงคนนี้ คุณนายจึงตัดสินใจเลือกรปภ.คนนี้เป็นสามี เพราะว่าคุณนายมี ชอบรปภ.คนนี้ด้วย ส่วนจะด้วยสาเหตุอะไรนั้น ไม่ทราบ รู้แต่ว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาส และเป็นเรื่องของพรหมลิขิต คนเราจะรักกันชอบกันไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ จะตำแหน่งใดการงานใด ขอให้ถูกใจละครับ ฟ้าลิขิตพรหมลิขิต หรือบุพเพอารวาส ก็แล้วแต่ท่านจะตั้งชื่อ แต่ผมตั้งชื่อ นิยายเรื่องนี้เอาไว้แล้วว่ารปภ.กับคุณนาย สรุปแล้วมันเป็น บุพเพสันนิวาส